เป็นไรวะแพท
อืม
เป็นไรวะ
ดูยอดดูช่องเราดิ
แม่งโคตรน้อยเลย
ยังไม่บอกเลยนะใช่ไหมน้อยมึงไม่ตามบทอีกแล้วอ่ะนี่มันเทที่สามแล้ว
ลอง ทำไมวะ
มึงทำคอนเทนต์แบบนี้ คนดูเลยไม่ขึ้นไง
เอามึงก็ลองเปลี่ยนแนวดีดิวะ
แล้วกูเปลี่ยนอะไรล่าท้าผี
ใช่ไง ล่าท้าผีไปดิ
คือ
แต่มึงไปคนเดียวนะเว้ย
ไม่ไปกับมึงกูกันอะถ้ามึงกับกูอะเอาเป็นผีผีก็ได้
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเนยมาพอดีเลย มาแสดงเป็นผีกูหน่อยได้ปะเพราะกูอยากทำเรื่องผีอะ
มึงพูดที่อะไรของมึงใครเขาจะแสดงวะ คะใช่ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูรีบไป มึงกูไปก่อนนะ
จะลงเอาวะ
เอาดิ
กล้อง
ไหนวะ
ไหนมึงบอกว่าถ่ายได้ไง
เออแม่งมันมีคนอยู่เลย
กูว่าเขาถ่ายอยู่ จะเอาไง
ไปถ่ายวันใหม่ไหมล่ะ
เออตามนั้น ไปฉายที่อะไร งบไม่มีหรือที่อะไร
ไม่มี
กล้องดูไหมนี่ดิ
เออแม่ง
ยังปั่นอ่ะ
ใช่
พุ่งไปกันจริงๆดิ
มึงรู้ปะเขาลือกันว่าแต่ก่อนอ่ะมีผู้หญิงเดินผ่านไปแถวนั้นแล้วก็โดนคนแอบตามอ่ะจนได้วิ่งหนีเข้าไปหลบในบ้านหลังนั้นอ่ะแล้วพวกมึงไปทำอะไรกันที่นั่นอ่ะ
มันยังไงวะ
เห็นเขาบอกว่าคนร้ายฆ่า
ว้าว น่ากลัวมากเลย แล้วทำไมเขาโดนฆ่า
เพื่อเอาวิญญาณไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละกูก็ไม่รู้เหมือนกันผู้หญิงคนนั้นชื่อมารีมั้งถ้าจำไม่ผิด
แล้วมึงให้กูทำไง เห็นก็เงียบไม่พูดที่อะไรเลยไม่เชื่อมันเนาะไอ้เหี้ยกล้อง
กูว่าตรงนี้ก็ได้นะกูว่าได้
เออกูว่าได้กูว่าได้
งั้นก็เอาตรงนี้แหละ ไม่มีอะไรเลย
เฮียอะไรวะ อุ้ย
ได้แล้วน่ะ
แพทมานี่ดิ
อ๋อ
มานี่
อ๋อ
เร็วๆ มานั่งมานั่งนี่ ทำไมดื้อวะ
ไร้สาระไอ้เหี้ยเชื่อด้วยเหรอ ได้เหรอมึงดูดิเปลืองของเปล่าๆเนี่ย
ต้องว่ายังไงวะ
ก็มึงทำผิดไว้มึงก็ต้องมาขอขมาดิวะ
กูทำผิดอะไรกูยังไม่ทำอะไรเลย
โอ๊ย มึงอ่ะพูดไปก็เท่านั้นแหละ
ไอ้สถานที่ก็ผิดไอ้เหี้ยเรื่องมากอย่างวะ ได้ของไอ้เหี้ย
โคตรเสียดายของเลยเฮีย
กล้อง มึงว่าเราขอหามาครั้งที่สองได้ปะ
อย่าแพท แพท แพทมึงทำอะไร
เล่นผีถือแค่กัน
เล่นเหี้ยอะไรของมึงกูเก่ากว่านะ
กลับได้แต่มึงจะเรียกกูเพื่อนอีก ถ้าเล่นที่มีผีที่ชื่อมารีจริงขอให้เข้ามาอยู่ในถ้วยนี้
เฮ้ยไม่ใช่พูดแบบนั้นมึงเชิญเขาดีๆดิวะ
ยังไง
ถ้าที่นี่มีผีจริงอ่ะขอเชิญให้มาอยู่ในแก้วใบนี้
เนยมือมึงอะมานี่ กลัวอะไรวะกล้องถ้ามีจริงอะเขามาหักคอมึงแล้ว เล่นอะ
กูไม่ได้เล่นนะเว้ย แม่งกูว่าเรากลับกันเถอะ
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยยังไม่หนุกเลยยังถามต่อดิ แล้วเมื่อกี้ตลกใครเล่น
กูไม่ได้เล่นนะเว้ย
มึงอะเนย
แม่งมีจริงๆนะเว้ย
กูไม่ได้เล่นนะเว้ย
ไปแกล้งกันดิไอ้เหี้ยผีมีจริงที่ไหน พวกมึงแม่งงมงายชิบหาย
เหี้ย
มึงรอกูด้วย
ไหน
เชี่ย
เหี้ยไปเที่ยวน้ำค่อยสนุกเลย เนยมึงทำอะไรเนี่ย
เอามานี่
มึงตั้งใจเรียนตั้งนานมึงได้แค่นี้เหรอ
อย่ายุ่งได้ปะ
เหี้ยสมเพชว่ะ
ไปไกลเลยไป
อย่างงี้มึงอย่าตั้งใจเรียนเถอะ
ฮัลโหล
นี่ใครคะ
จำพี่ไม่ได้เหรอ
พี่
ใช่ พี่ได้ข่าวว่าช่วงนี้ชีวิตแกไม่ค่อยดีอะพี่มีวิธีช่วยเว้ย
ยังไงอะ
แกก็ลองเปิดดูในเก๊ดูดิ แล้วหยิบตุ๊กตาที่อยู่ในเก๊ออกมา แล้วก็ภาวนาว่าแกอยากให้คนที่แกเกลียดอะมันเจออะไร แต่จำคำพี่ไว้นะ ทุกอย่างมีราคาของมัน ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ
กล้อง เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหลเนยช่วงนี้เห็นไอแพดปะ
แพทเหรอ อ๋อ ไม่เจอเหมือนกันอะไม่รู้มันไปไหน
เคเคเดี๋ยวกูเข้าไปรอมันในห้อง
มึงเป็นไรวะ ก็
เนยกูต้องทำอย่างนี้จริงเหรอวะ
ถ้ามึงไม่ทำกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงแล้วนะเว้ย
เนยมึงจะทำอะไรอ่ะ
ใจกูนะ
อ้าวเนยแพทกับกล้องล่ะ ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเลย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ๋อ แกก็พักผ่อนบ้างนะ